สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเคาะแล้วแจกเงินบัตรคนจน ได้เพิ่มทุกคน 1,200 บาท เริ่มกรกฎาคม ไม่ต้องลงทะเบียน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับในที่สุดวันนี้รัฐบาลก็ทำการเคาะอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเงินเพิ่มเติมบัตรคนจนนะครับเงินตรงนี้เรียกได้ว่าจะทำการแจกทุกคนที่มีบัตรโดยไม่ต้องทำการลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับจะเริ่มโอนให้พวกท่านตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับข่าวของวันที่1มิถุนายน64เฮ้ครม.เคาะบัตรคนจนรับเงินเยียวยาเพิ่ม 1,200 บาทเริ่มทยอยโอนเดือนแรกกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 เดือนละ 200 บาทเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนรวมถึงภาคธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศไทยล่าสุดวันนี้ 1 มิถุนายน 2564 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้เห็นชอบมาตรการดูแลประชาชนจากผลกระทบของโควิด -19 ระยะที่ 2 ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอซึ่งชุดมาตรการช่วยเหลือนี้เป็นการใช้งบประมาณจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท โดยกรอบวงเงินที่ใช้อยู่ที่ 1.62 แสนล้านบาททั้งนี้มาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้ครม.มีทั้งหมด 9 โครงการ โดยจะเริ่มใช้ในตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 ได้แก่ 1. มาตรการคนละครึ่งเฟส 3 2. โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ 3. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 4. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มผู้พิการและก็ผู้สูงอายุแล้วก็ 5. โครงการเพิ่มศักยภาพโคเนื้อด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ 6. มาตรการบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภค 7. โครงการจัดหาวัคซีน 8. โครงการบริการสาธารณสุข 9 โครงการค้นหาเชิงรุกสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 นั้น เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กับผู้ถือบัตรคนจนเป็นเงิน 1,200 บาท ครอบคลุมกลุ่มประชากรประมาณ 13.65 ล้านคนโดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้อีกเดือนละ 200 บาทเป็นระยะเวลาทั้งหมด 6 เดือน ซึ่งจะเริ่มโอนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 ทั้งนี้มาตรการช่วยครั้งนี้จะเป็นการจ่ายเพิ่มจากส่วนเดิม ที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น 1. วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาทต่อคน สำหรับซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนี่นะครับพอมีข่าวแจกเงินทุกทีนะครับหลายๆท่านก็จะถามผมว่า200กับ300บาทนี้จะโดนตัดหรือไม่จะหายไปหรือไม่จะโดนเอาคืนหรือไม่เรื่องนี้นะครับผมฟันธงได้เลยนะครับว่า200กับ300บาทนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับท่านได้รับอย่างไรก็จะได้รับอย่างนั้นนะครับก็คือถ้าของเดิมท่านได้200ท่านก็จะได้ของใหม่อีก200รวมเป็น400บาทนะครับหรือถ้าของเดิมท่านได้300บาทท่านได้ของใหม่อีก200บาทก็จะเป็น500บาทนะครับเรียกได้ว่าท่านจะได้ตามเรทใหม่นี้นะครับ400กับ500บาทตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ท่านได้รับเงินเพิ่มนะครับมาตรการนี้เขาแจกกันไปยาวๆครึ่งปีนะครับ 2. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นการรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้าและบขส.โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง 3. ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม45 บาทต่อ 3 เดือน 4. ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดโดยเมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร 5. ส่วนลดค่าไฟฟ้าจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด230 บาทเมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อนเมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วพบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้230 บาทโดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้นี่นะครับสำหรับหลายๆท่านบอกว่าบัตรคนจนทำไมได้น้อยนะครับให้แค่เดือนละ200 บาท6 เดือนนะครับทำไมไม่ให้เหมือนกับกลุ่มคนละครึ่งเฟส3ซึ่งได้ 3,000 บาทหรือเหมือนกับกลุ่มยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับซึ่งจะได้คนละ 7,000 บาทเรื่องนี้มีทางแก้นะครับท่านที่ถือบัตรคนจนสามารถเข้าร่วมมาตรการทั้ง2มาตรการนี้ได้นะครับเพื่อไปรับเงิน 3,000 บาทกับ 7,000 บาทโดยทำตามวิธีนี้นะครับนี่นะครับมาถึงขั้นตอนสำคัญทั้งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะต้องเลือกเพียง1มาตรการที่ต้องการใช้สิทธิ์เท่านั้น หากผู้มีบัตรสวัสดิการประสงค์จะรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทนจะต้องสละสิทธิ์การเป็นผู้มีบัตรโดยขอให้นำบัตรสวัสดิการมาคืนที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในวันที่ 7 มิถุนายน 64 และจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นี่นะครับรัฐบาลเขาบอกว่าท่านมีสิทธิ์เลือกนะครับถ้าท่านจะเอา 3,000 ท่านต้องคืนบัตรคนจนนะครับสำหรับหลายๆท่านที่บ่นว่าทำไมบัตรคนจนให้น้อยจังเลยได้แค่ 1,200 ส่วน2โครงการนี้ให้ตั้ง 3,000 กับ 7,000 นะครับถ้าท่านใดบ่นว่าได้น้อยอยากจะได้เยอะๆรัฐบาลบอกเลยนะครับเอาบัตรมาคืนเดี๋ยวเขาจะให้ท่านนะครับ 3,000 กับ 7,000 แต่ถ้าถามผมนะครับผมว่า ผมใช้บัตรคนจนดีกว่านะครับโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 นี้นะครับบัตรคนจนยังอยู่ได้อีกนานนะครับจนกว่าโควิดจะหมดเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้คงไม่เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ภายในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับจนกว่าจะปราบโควิดหมดส่วนถ้าท่านใดบอกว่า 3,000 บาทกับ 7,000 บาทนี้น่าสนนะครับมีค่ามากกว่าบัตรคนจนอันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับตามสบายนะครับแต่ถ้าเป็นผมยังไงผมก็เอาบัตรไว้ดีกว่านะครับอย่างน้อย200 บาท300 บาทที่ได้กันทุกเดือนปีปีหนึ่งยังไงยังไงก็ได้กินได้ใช้นะครับในที่สุดก็เคาะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่รัฐบาลจะทำการเพิ่มเงินหรือเติมเงินในบัตรคนจนให้อีกเดือนละ200 บาทโอนกันไปยาวๆ6 เดือนเลยนะครับท่านที่มีบัตรคนจนทุกคนได้หมดแล้วในส่วนที่หลายๆท่านบอกว่ามันน้อยเกินไปนะครับรัฐบาลเขาก็มีทางออกให้กับพวกท่านแล้วนะครับว่าท่านสามารถเลือกได้ว่าจะไปเอาสิทธิ์ 3,000 หรือสิทธิ์ 7,000 นะครับตามมาตรการคนละครึ่งกับมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นั่นเองนะครับโดยทำตามวิธีที่ผมสอนเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่การจะทำตามที่รัฐบาลเขาบอกนี้นะครับผมมองแล้วท่านผู้ชมควรใช้วิจารณญาณอย่างดีๆนะครับคิดให้ถ้วนถี่ว่าควรจะเอา 1,200 อย่างเดิมหรือควรจะไปเอา 3,000 หรือ 7,000 นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมมองว่าผมรับ 1,200 ดีกว่านะครับง่ายกว่าสะดวกกว่าโดยเฉพาะท่านไม่เสียสิทธิ์ในบัตรคนจนนะครับเพราะว่าบัตรคนจนนี้จริงๆแล้วยังอยู่กับท่านอีกยาวๆนะครับรัฐบาลคงยังไม่ยกเลิกในเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันยังไม่จบนั่นเองนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะจบเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นบัตรคนจนก็ใช้ไปยาวๆแบบไม่มีกำหนดนะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ